โคกล่ามงามแสง ดินแดนน่าอยู่ หมู่บ้านช่างศิลป์ ท้องถิ่นกลองยาว ตำนานเก่าค่ายหนองไผ่ ผ้าไหมออนซอน เกษตรกรก้าวหน้า การศึกษาลือเลื่อง รุ่งเรืองประเพณี สามัคคีพัฒนา ชาวประชาสดใส น้ำใจเป็นเอกลักษณ์ คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลโคกล่าม ประกอบด้วย นางพรทิวาเนตรพล นายกเทศมนตรีตำบลโคกล่าม นายเหลือโพผา รองนายกเทศมนตรีตำบลโคกล่าม นายประมวลจันทร์พินิจ รองนายกเทศมนตรีตำบลโคกล่าม นายวิโรจน์ชายศรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลโคกล่าม นายณรงค์มนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลโคกล่าม หัวหน้าส่วนราชการ นางสาวสิริพรสิงห์เสนา ปลัดเทศบาลตำบลโคกล่าม สภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐาน เทศบาลตำบลโคกล่าม ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอจตุรพักตร์พิมาน อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอจตุรพักตร์พิมาน หกจุดห้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบสอง กิโลเมตร โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงควง อำเภอศรีสมเด็จ และองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทอง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศใต้ ติดต่อกับเทศบาลตำบลหัวช้าง และเทศบาลตำบลหนองผือ ทิศตะวันออก ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำใส ทิศตะวันตก ติดต่อกับเทศบาลตำบลเมืองหงส์ จำนวนหมู่บ้านและประชากร มีหมู่บ้านอยู่ในเขตเทศบาลตำบลโคกล่ามทั้งหมด สิบหก หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสอง คน เป็นชาย สามพันหกร้อยสามสิบสาม คน หญิง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน มีความหนาแน่นเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดแปดแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จุดเด่นของพื้นที่เทศบาลตำบลโคกล่าม เทศบาลตำบลโคกล่าม เป็นเทศบาลตำบลขนาดเล็ก มีหมู่บ้านอยู่ในเขตพื้นที่จำนวน สิบหก หมู่บ้าน ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอและจังหวัด มีความพร้อมทั้งด้านการคมนาคมและสาธารณูปโภค มีแหล่งน้ำจำนวนมาก ที่สามารถจะพัฒนาเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรได้ ด้านการศึกษา มีโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลหนึ่งแห่ง โรงเรียนระดับประถมศึกษาสี่แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสามแห่ง ที่มีโอกาสพัฒนาเป็นแหล่งให้ความรู้แก่ชุมชน และพัฒนาเป็นแหล่งเก็บรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านแรงงาน มีแรงงานที่มีฝีมือจำนวนมาก ที่ผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจของชาวตำบลโคกล่าม ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดี หรือรางวัลธรรมาภิบาล สี่ ปี คือปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับรางวัลการบริหารจัดการภารกิจถ่ายโอนที่ดี ด้านแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดี ด้านการส่งเสริมอาชีพ ประเภทดีเลิศ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลเหล่านี้ล้วนเป็นความภาคภูมิใจของชาวตำบลโคกล่าม ในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนาตำบล เป็นแรงจูงใจและเป็นขวัญกำลังใจในการร่วมสร้างสรรค์พัฒนา ให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆด้าน โครงการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตำบลโคกล่าม โดยการทำวัตถุมงคลสำหรับใช้ในงานบุญและเพื่อจำหน่าย หลักการและเหตุผล สืบเนื่องมาจากประชาชนพื้นที่ตำบลโคกล่าม ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของโชคชะตาเวรกรรม การทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เชื่อในเรื่องของภูตผีวิญญาณ จึงจำเป็นต้องหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จึงมีการคิดและทำเครื่องรางของขลัง และพิธีกรรมต่างๆ ที่ทำให้จิตใจสงบสุข เช่น การผูกแขน ซึ่งเชื่อว่าการผูกแขนนั้นจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ด้ายผูกแขนถือเป็นของดีของศักดิ์สิทธิ์ ควรรักษาไว้ ด้ายผูกแขนเป็นของขาวบริสุทธิ์ เป็นจุดรวมแห่งจิตใจบริสุทธิ์หลายดวง จึงควรรักษาไว้ให้ดี และยังเชื่อว่าด้ายผูกแขนที่เก็บรักษาไว้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันอันตรายได้ จึงมีการคิดค้นประดิษฐ์ฝ้ายผูกแขนขึ้นมาหลากหลายรูปแบบ แทนการใช้ฝ้ายขาวเพียงอย่างเดียว โดยประชาชนบ้านโคกล่ามหมู่หนึ่ง เป็นผู้คิดค้นการทำฝ้ายผูกแขนเพื่อจำหน่ายเป็นรายได้ ซึ่งการทำในระยะแรกใช้เชือกร่มนำมาถักเป็นรูปและลวดลายต่างๆ จากที่เคยทำเป็นลายเรียบๆธรรมดา ต่อมาก็ได้มีการคิดค้นวัสดุตกแต่งเพิ่มเติม เพื่อให้สวยงามและทันสมัย เป็นทั้งฝ้ายผูกแขนที่เป็นเครื่องรางของขลัง และเป็นเครื่องประดับเก๋ไก๋อีกชนิดหนึ่ง โดยนำไปจำหน่ายตามวัดและประชาชนทั่วไปที่ศรัทธา ต่อมาฝ้ายผูกแขนเป็นที่นิยมและขายดีจนผลิตไม่ทันตามความต้องการของตลาด เมื่อฝ้ายผูกแขนและตะกรุดได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จึงได้มีการคิดค้นวัตถุมงคลชนิดต่างๆเพิ่มขึ้น เช่น ตุงหรือทุง ซึ่งเป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมสำคัญของชาวอีสานมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่าสามารถใช้ป้องกันสิ่งเลวร้าย หรือสิ่งไม่ดีที่มองไม่เห็น ภูตผีวิญญาณต่างๆที่จะมารบกวนงานบุญ หากเห็นตุงแล้วจะถอยออกไป พร้อมกันนั้นยังเป็นการบอกกล่าวบวงสรวงเทพยดาในพื้นที่ว่ามีการทำบุญ และมีพิธีการสำคัญที่มาช่วยปกป้องคุ้มครอง และเหรียญโปรยทานสำหรับใช้ในงานบุญต่างๆ ผลิตภัณฑ์ทั้งสองชนิดนี้เป็นที่ต้องการของตลาด เช่นเดียวกับวัตถุมงคลชนิดอื่นๆ จึงได้ขยายกลุ่มเครือข่ายมากขึ้น จนถือได้ว่า ป้ายผูกแขน ตะกรุด และวัตถุโบราณชิ้นต่างๆ ที่ปรากฏตามงานบุญงานวัดนั้น ล้วนมีแหล่งที่มาจากตำบลโคกล่ามทั้งสิ้น การตำบลโคกล่าม จึงได้มีแนวคิดที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน โดยการสนับสนุนกลุ่มอาชีพ และส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านการค้าขายวัตถุมงคล ซึ่งเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตำบลโคกล่าม คือโครงการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรการทำวัตถุมงคลนี้ขึ้น ความโดดเด่นของโครงการ โครงการนี้มุ่งเน้นต่อยอดและส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อก่อนจะเป็นผู้สูงวัยเป็นคนทำ ในปัจจุบันส่วนใหญ่กลุ่มที่ทำเป็นรุ่นลูกหลานในวัยเรียนและวัยแรงงาน ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับ สามารถเพิ่มทักษะในการทำลวดลาย หรือรูปแบบที่ทันสมัย ถูกใจตลาดมากขึ้น เยาวชนได้มีส่วนร่วมในการฝึกอาชีพ และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมในครอบครัวได้ เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน และขยายเครือข่ายการผลิต และการจำหน่ายได้มากขึ้น ปัจจัยแห่งความสำเร็จ เกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชน ความรักสมัครสมานสามัคคีของประชาชนในแต่ละหมู่บ้าน จะเห็นได้จากการที่ประชาชนว่างงาน แล้วมานั่งรวมกลุ่มคุยกันตอนกลางวัน เห็นคนหนึ่งทำ ก็เรียนรู้ด้วยการถ่ายทอด ฝึกฝนร่วมกัน จนเกิดความชำนาญ และส่งตัวแทนไปขาย นำผลกำไรมาแบ่งปัน สร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวและชุมชน เกิดความเอื้ออาทรของคนในชุมชน ไม่หวงวิชา ส่งเสริมซึ่งกันและกัน นโยบายผู้บริหารเทศบาล สนับสนุนส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้ และมีส่วนร่วมในการประสานเครือข่ายจำหน่ายผลิตภัณฑ์ แนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมด้านเทคโนโลยีในการขายสินค้าในระบบออนไลน์ มีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายทันสมัย และสามารถเข้าถึงทุกกลุ่มวัย มีการขยายเครือข่ายในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อย่างกว้างขวาง ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทยที่นับถือศาสนาพุทธ และสามารถส่งออกไปขายยังประเทศเพื่อนบ้าน และมีแนวโน้มที่จะขยายไปยังต่างประเทศที่มีชาวไทยอาศัยอยู่ในโอกาสต่อไป การเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่น หรือการขยายผล ร่วมออกร้านแสดงผลงานการจัดทำวัตถุมงคล ณ อิมแพคเมืองทองธานี ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดร้อยเอ็ด และได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้กับกลุ่มอาชีพที่สนใจ ในอำเภอจตุรพักตร์พิมาน อำเภอเกษตรวิสัย และอำเภอปทุมรัฐ และบุคคลต่างๆที่สนใจ สามารถสร้างเครือข่ายธุรกิจในประเทศเพื่อนบ้าน สามารถเป็นต้นแบบและขยายผล หรือเผยแพร่ไปสู่สาธารณะในระดับท้องถิ่น และระดับภูมิภาคต่างๆได้